ว้าวทุกคนดูดิเขากินบะหมี่นอกบ้าน โอ้โหแข็งโป๊กไหนๆก็ไหนๆประเทศไทยของเราก็หนาวแล้วดูกันเลยค่ะว่าจะแข็งโป๊กเหมือนเขาไหมหนาวจนควันขึ้นเลยจ้ายังไม่พอตอนเช้าๆเนี่ยลมแรงมาก
มาแล้ว หุย
ที่จังหวัดของทุกคนหนาวกี่องศาแล้วคะเนี่ยจังหวัดของใครทำให้มาม่าแข็งได้บอกมาเลยนครสวรรค์ยังทำไม่ได้ค่ะ
จังหวัด
แต่เคยได้ยินไหมความพยายามอยู่ที่ไหนความพยายามอยู่ที่นั่นจะต้องทำให้แข็งให้ได้เลย ติดไว้กับขวดแบบนี้แล้วเอามาแช่เย็นอุณหภูมิติดลบรัวๆไปเลย จะแข็งไหมรสชาติจะเป็นยังไงทุกคนคลิปนี้ตอนผ่านไปนานแค่ไหนแล้วค่ะ เฮ้ยหนาวๆแบบนี้มาดูกันค่ะบะหมี่ของเราจะแข็งโป๊กเหมือนต่างชาติไหม จากคลิปที่แล้วที่เราบะหมี่ไปแช่ในตู้เย็นใครอยากรู้ว่าแต่ละจังหวัดอุณหภูมิแค่ไหนไปดูได้เลยนะคะ มีคนมาคอมเมนต์เอาไว้เยอะมาก ส่วนคลิปนี้อยากให้ลองใช้เส้นอะไรก็บอกมาได้เลย รีบมาดูบะหมี่ที่เราแช่ไว้ในตู้เย็นกันมันจะแข็งไหมคะเนี่ย ลองแกะกาวออกดู เฮ้ย มันแข็งจริงด้วยค่ะ แข็งโป๊กเลยเขย่าเท่าไหร่ก็ไม่ร่วงเลยจ้า ต้องกินกับอะไรถึงจะอร่อยคะเนี่ย เดี๋ยวลองราดด้วยน้ำผึ้งก่อน ลองชิมดู โอ้ยอันแน่แล้วถ้าเกิดว่าใครอยากคุยส่วนตัวกับพี่หรือว่าเล่นเกมกับพี่แบบส่วนตัวเลยนะคะ สามารถดาวน์โหลดแอป Bigo โดยกดที่ลิงก์หน้า TikTok ของพี่เลยค่ะ เข้าไปที่ TikTok Fern for Fun แล้วกดที่ลิงก์ตรงนี้นะคะ เสร็จแล้วกดดาวน์โหลดแอปไดโนเสาร์นี้เลยค่ะ ดาวน์โหลดฟรีไม่เสียค่าใช้จ่ายจ้า เมื่อดาวน์โหลดแอปเสร็จแล้วนะคะ ให้ค้นหา ไอ ดี เจ็ดศูนย์ห้า ศูนย์แปดหก เจ็ดสองห้า ก็จะเจอหน้าไลฟ์สด Bigo ของพี่อันนี้เลยค่ะ กดติดตามไว้เลยนะคะ พี่จะเข้าไปไลฟ์สดในแอปนี้เลยจ้า บอกเลยนะคะว่ามีกิจกรรมสนุกๆให้น้องๆร่วมเล่นเยอะเลยนะคะ รีบกดที่หน้าลิงก์ TikTok ของพี่ตรงนี้เลย แล้วดาวน์โหลดแอปไปเล่นกันเลยจ้า